ปรับพื้นที่ให้เพิ่นจังได้กลับมาบ้านฝันเห็น
อืม
ผู้เฒ่า <laughs> กับลูกเพิ่น มาลูบแต่หัวรถลูบอยู่หั่นแหละ
มาลูบหัวรถ
ลูบหัวรถผมว่าเอ๊ะมันเป็นหยังเนาะผมว่าเป็นหยังผมถามว่า ยายจะมาลูบเป็นหยังหัวรถผม นี่แหละบักละเพิ่นว่ารถนี่เด้อเพิ่นว่า สิพาโตละสิพาโตมั่งโตมีแล้วว่าแม่นบ่ผมเลยว่าแม่นบ่ยายแม่นแล้วว่า
ครับ
บอกผมเบิ่งเด็กน้อยนั่นบอกผม ไปถึงกับมันก็ไปซี้เลยซี้เลขตัวนี้แหละ
อืม
แต่เลขตัวนี้มันเป็นเบอร์โทรศัพท์เขาเจ้าเด้
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพจอีสานนิวเพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ
อยู่หน้าบ้าน
วันนี้อยู่หน้าบ้านอาจารย์ไพลินนะครับ
ก็จะมีศาลตายาย นี่นะครับศาลตายาย
มาดู
สวัสดีครับผมที่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขุมทรัพย์พญานาคครับผม
ครับผม วันนี้ เห็นว่าอาจารย์ไพลิน
ใช่
เข้ามาแล้วหลายงวดไหมครับ
เข้ามาแล้วหลายงวดเลยนะครับผม
หลายงวด
นะครับแกโทรไปหาผมตลอดแต่ผมก็ ต่างคนต่างติดงาน
ครับ
แกก็มีเวลาผมนิดนึงผมก็เลยมาไม่ได้ผมก็ติดงานเหมือนกันอย่างนี้นะแกก็ทำงานเกษตรกรแกไถนาไถอะไรช่วงนั้น เกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรก็ไม่ได้มาเลยนะครับ
วันนี้เป็นมาตามงวดแรกกันแล้วกันเนาะ
งวดแรกเลยนะครับผมของปีนี้ใช่ครับผม
ปีใหม่นะ ปีนี้งวดแรกอ่ะ
นี่แหละศาลตรงนี้ที่ผมเคย FC ผมเคยมีโชคมีลาภด้วย
ครับ
ครับผมแล้วก็เคยซื้อของมาเซ่นไหว้หรือว่าเป็นเสื้อผ้าอะไรมาให้อยู่ ตรงนี้เลยซื้อผลไม้มาไหว้ FC มีโชคมีลาภด้วย นะครับคือศาลหลังนี้เนี่ยจะมีความผูกพันกับ อาจารย์ไพลิน นะครับผมหรือว่าพ่อไพลินของเรานะครับท่านผู้ชมครับ เขาเรียกว่าศาลตายาย นะครับผมเพิ่นบอกว่าสันเนาะครับเนาะ ตรงนี้นะ
ครับเดี๋ยวเราจะ ตามไปฟัง
ครับ
อาจารย์ไพลินด้วยกันเนาะครับ
ครับผม โชคขอลาภเด้อวันนี้มาตามแนวทางให้กับ FC นะครับผมขอให้ตายายเปิดโชคเปิดลาภเด้อ 17 มกราคม 2568 นะครับให้ตายายรับรู้นะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค้รับพ่อสวัสดีครับ
แอดมินมาหลายคนเนาะมื้อนี้โอ้มา
อาจารย์ไพริน
อาจารย์ไพลินครับ
สี่คน
คนฝันแม่นนะครับผู้ชม
ห้าคนก็วิ มันสิถึกหาทั้งหาเลยทั้งหกเลยบ่
บ่ได้พ้อกันตั้งแต่ปีกายนะพ่อเนาะ
หาหกช่อง
ครับโอ้ดนเด้ มันยากอ่ะยังว่านะออกรถมาก็ตั้ง
ครับผม สวัสดีครับแม่สวัสดีครับครับคุณแม่ครับ
โอ้สวัสดีแม่สวัสดีครับ คุณแม่ออกมาพอดีครับแม่
มันยากจังอัน ขับเฮ็ดงานเฮ็ดการนั่นแหละเนาะ
ครับผม
ยังว่าล่ะ
เป็นจังไดครับพ่อโชคลาภงวดปีกายสิบ่ได้มาติดตามกันผมก็ค่ายยากต่างคนต่างยากแต่ก็โทรหากันตลอด
มันก็ อันนี้ ส่งไปให้ส่งให้ FC อยู่อุบล
อืม
อันนี้หลักฐานอยู่นำลาวเด้
ครับผม
เราถือทั้งล่างทั้งบนหมดเลย
อืม
ทั้ง 51 ทั้ง09หมดเลย
รัฐบาลไทย อืม
ให้เราส่งไปให้เรานะ
โอ้งวดที่แล้วเนี่ยบ่ครับ
ถูกบนล่าง
งวดที่ผ่านมาเนี่ยแหละ
ถูกบนล่าง
ส่งไปให้16คนทั้งหมด ทั้งอยู่ประเทศนอกนั่น
อืม ครับ
ก็คนที่เบิ่งบ่าวศักดิ์นั่นแหละ โดนแล้วเด้คนนี้
ครับ
ตะกี้ตอนที่เฮาไปถ่ายทำอยู่พุ้นหลักกิโลนะ เขาฮู้จักบ่าวศักดิ์ตะกี้ตอนนั้นใหม่ๆนั่นล่ะ
เขา
ยายนั่นล่ะ
ที่คนนี้เนาะ
ลาวยายนั่นล่ะถืกได้ประมาณ 400,000 วะ ทั้งล่างทั้งบนหมดเลย ลอตเตอรี่ 50 ใบอะนะ
ครับผม
เขาก็ให้ค่ากาแฟอยู่ดอก
พอได้ค่า
บ่ได้เรียกร้องเขาดอก พอได้ซื้อผงชูรส ซื้อน้ำปลาสู่ลูกกินน่ะนะ
ครับผม ครับ เพิ่นก็มีโชคมีลาภเนาะ เพิ่นก็มีน้ำใจเนาะพ่อเนาะ
ก็ว่าตอนนั้นคันบ่าวศักดิ์มาเอาก็คืออยู่เด้ <laughs> แต่ว่ามันยังว่าเนาะ ลำบากเนาะ
ครับผม
ใส่เราก็จะไปเฮ็ดดนตรีแน่ ผมก็ไถนาแน่ หยังตะลึงตึงคืนแล้ว ไถปลูกมันปลูกข้าวโพดเขาเจ้าเอ้ย
ก็ได้ยินพ่อเว้าให้ฟังอยู่ แต่ก็บ่ได้มาเอาตัวเลขนำเรา
ค่ะ
ครับ ตัวนี้
ความฝัน
ครับผม จนได้ฉายาว่าอาจารย์ไพลินคนฝันแม่น
ก็บ่ได้ไปเอาหยังนะ
นี่นะครับผม
บางทีเขาก็มาบอกเอาเลย ก็มีมาบอกนำหูนำหยังนะ ยามคืนนะ ย่างตอนสมัยตอนที่ไปอยู่ฮู้จักหลักกิโลใหม่ๆนั่น สมัยนั้น เขามาเอิ้นไว้เลยเด้ บ่ฮู้จักลาวซั่นเด้ หลักกิโลน่ะ เอิ้นเลย จนเอาบ่าวที่ไปเนาะ ตอนฮู้จักลาวเนาะ บัก 703 นั่น บัก 730 นั่นน่ะ อยู่ตอนที่เขาทุบใหม่ๆนั่นน่ะ
ครับผม
ไปซื้อเอาอยู่หม่องหั้นเลย หม่องหั้นเลย เลขมันอยู่หั้น เขาวงกลมไว้ก็ไปเอามาเลย ก็นี่เด้อว่าเลขอยู่นี่ ออกมาก็มันออกอีหลีบัดนี้
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาก็ลอยกะแลกะลอยกะแล
เท่าที่ผมได้มาถ่ายทำคลิปกับพ่อที่ว่าเลขเขาตัวนี้คือที่ศาลอยู่หน้าบ้านพ่อนี่
ที่ศาลนี่แหละ
คุณตา
คุณตาคุณยาย ของอัน
เพิ่นมาเข้าฝันบอกตลอด
อันเป็นของอันแม่เฒ่าเพิ่นนะ เป็นพ่อกับแม่เพิ่นน่ะนะ เป็นของโบราณน่ะนะ
ครับผม
แต่สมัยตะกี้ผมก็เก็บได้อยู่ ตั้งแต่สมัยอันอยู่นำพระอาจารย์ใหม่ๆนั่นน่ะ ผมก็เก็บได้พระอีหลี พระองค์นั้นน่ะบ่ต้องฝันดอก
ครับผม
ไผสิเก่งส่ำใดก็ซ่างพระองค์นั้น แม่นอีหลีเลยพระองค์นั้น พระของประเทศเขมรน่ะนะ
ครับ
พระธเนศปราบเซียนน่ะ แม่นอีหลีเลย ขึ้น 3 นิ้วนี่เนาะ เวลาวันศีลวันพระนี่ เฮาบูชาปั๊บมันสิขึ้นเลย เลขอยู่ข้างหลังเลยเด้ คือคนเขียนเนี่ยนะ คือเขาคนเอาดินสอเขียนเนี่ยนะ พระองค์นั้น แต่เดี๋ยวนี้มันหายแล้ว ไปอยู่นำพระอาจารย์ พระอาจารย์เอาไปนำจักจะตกใส่บุ เดี๋ยวนี้ เราบ่ได้กลับมาดอก เราไปเรื่อยๆแหละ
ครับ
เอามาบัดนี้เข้า
ครับผม
ความฝันงวดนี้เนาะ 17
17
ครับ 17 นี่นะ มกรานี่แหละ
ครับผม
จักสิแม่นหรือบ่แม่นบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
เบิ่งๆเอา เบิ่งๆกันเอาเด้อ
ฝันดีบ่ครับพ่อ
เออ ก็ฝันอยู่ ฝันจังซี่
ครับ
มันก็เซาฝันโดนแล้วเด้ ตั้งแต่ออกรถไถมาบ่เคยฝันเด้ เพิ่งฝันนี่แหละ ไปไถนา เออ ไปไถดันที่อยู่ให้หลานชายของน้องพลนั่นแหละ
ครับผม
ดันดินเขาถมบ้านเพิ่น
ครับ
ปรับพื้นที่ให้เพิ่น จังได้กลับมาบ้านฝันเห็น ผู้เฒ่า <laughs> กับลูกเพิ่นมาลูบแต่หัวรถ ลูบอยู่หั่นแหละ
มาลูบหัวรถ
ลูบหัวรถผมว่า เอ๊ะ มันเป็นหยังเนาะ ผมว่าเป็นหยัง ผมถามว่า ยาย เจ้ามาลูบเป็นหยังหัวรถผม นี่แหละบักลามันว่ารถนี่เด้อมันว่า สิพาโตละสิพาโตมั่งโตมีแล้วว่าแม่นบ่ผมเลยว่าแม่นบ่ยายแม่นแล้วว่า
ครับ
บอกผมเบิ่งเด็กน้อยนั่นบอกผม ไปถึงกับมันก็ไปซี้เลยซี้เลขตัวนี้แหละ แต่เลขตัวนี้มันเป็นเบอร์โทรศัพท์เขาเจ้าเด้
ครับ
แต่มันออกประจำเลย แต่ยังผมยังทันได้เปิดเผยเลยเพราะว่าผมหมไว้ผมหัวาบาวซักสิมา <laughs> ผมหมไว้ <laughs> หมไว้
งมไว้บ่
<laughs> ผมหมไว้ เลขตัวนี้
ครับ
มันก็ ผมมักแห้ง
ครับ
แห้งบ่แห้งเจ้าเบิ่งว่าลอตเตอรี่ใส่ล่ะ
โอ้ย
ห่วย
จัดเลย
หายแล้วเอ้า
จกมาจกมามีเงิน20
หายแล้ว
บาท
เนี่ยเสียเลยพอพี่นั่ง
บ่เสีย บ่เสียดอก
ใส่เสื้อสองตัวเลยบัดนี้
ห่วงลอตเตอรี่ขนาดไหนซ่อนอย่างดี
เป็นปึกเลยนะ
โอ้โห
เบิ่งดู
เบิ่งเอาคันว่าบ่เชื่อเรื่องจริงนี่นี่
โอ
820บ่
้
นี่เรื่องจริงนี่
ถูกจนซื้อรถไถได้
สอง
เจ้าฮู้ว่า
สอง
มันมีจังซี่มันมีตัวใดเจ้า
หันมาตรงๆเลยนะ
เอาเจ้าว่าตัวใดเอา เอาหมู่เจ้าเอาแอดมินว่าตัวใดนะเอา เดาเบิ่งเดาเบิ่งเอา
สี่
เลขรถทะเบียนพ่อ62
เลขที่พ่อ เลขที่พ่อคุ้มไว้แม่นบ่ที่พ่อสิว่ามันมีเลขตัวใด
นี่เราได้คุ้มไว้ คุ้มไว้ตัวนี้คือ นี่ตัวนี้ เขาบอกว่าตัวนี้เหล็กรางเด้อ นี่
62
ครับ
สอง
สองเลขล่าง
ใช่ล่ะ นี่
อันนี้บนบ่
บน
บน
393
แต่รถคันนั้นมันไม่ใช่ตัวแบบนี้เขาให้ไปผมปีนเอาหัวเอา
ปีนเอาหัว
ครับคุณผู้ชม
คุมไว้อย่างดีนะครับ
ตามไปดู คุมไว้อย่างดี
แอนเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไม่เปิดให้ใครดูเลยนะครับ โอ้
393
393แล้วก็063
ตัวนี้ลาวออกไปแล้ว
เออ063นะครับ
ตัวนี้
ตัวนี้เนาะเสียในความฝัน
ครับตัวนี้ เนี่ยตัวเนี้ย
เพิ่นมาสี่นี่เลยบ่พ่อ
รูปอยู่นี่แหละ
โอ้
รูปอยู่สิแหละ
เล็กน้อยบ่คะ
รูปมองเบอร์โทร
เด็กน้อย
อืม
ผู้ชาย
มากับยายเพิ่น
มากับยายเพิ่นรูปอยู่นี่แหละ
โอ้รูปเลย
รูปอยู่ตัวนี้แหละ
ก็แสดงว่าที่พ่อหรือว่าอาจารย์ไพลินไปไถที่ให้เขาเนี่ยอาจจะไปโดนเจ้าที่เนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เพราะแต่ละหมองเขาจะมีเจ้าที่
ผม สองคืนติดต่อเลยเด้ฝันเห็นแต่เล่าเลย
แล้วเขาก็จะ
บ่
เล่ามารูปอยู่ตรงนี้เขาว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาบอกผมนะ
ตามมาเข้าฝัน น่าจะเป็นผีเจ้าที่นะครับถ้าพูดภาษาบ้านเราเนาะ
อืม
ผมว่าเอ๊ะจังได๋วะเป็นจังซั่นผมบ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อนะ
คนว่าผีเจ้าที่ผีให้ผีหน้า อืม
นะตัวนี้แหละแต่ตัวนี้ลาวไปแล้วผมซื้ออยู่แต่ว่าผมลบทิ่ม
บ่
เออนี่ผมลบทิ่มนี่ <laughs> ก็เจ้าจังหัวผมอยู่ผมซื้อว่า20 บาทนะ
เราออกไปแล้ว
จะออกไปแล้วนี่
แบบพอเปิดยาวอีกนิดนึงค่ะ โอเค
ฝากคุ้มไว้อย่างดีเพิ่นว่า
โอ้บางทียังไม่ออกก็ได้นะ
ว้า31ออกแล้วอีก
ออกลาวไปแล้ว
มันคืออหย่างเนาะค่ะ
นี่ก็ลาวเหมือนกันตอนนั้นโดนกันตอนนี้ก็โดนจานก็โดนนี่ลาวตัวนี้
แต่ที่พ่อไม่เปิดก็คือพ่อเน้น
แค่นี้
063ใช่ไหมครับที่ในความฝันที่เขารูปตัวเลขตัวนี้
063 เนี่ยตัวเนี้ย
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาไม่ได้ทำนี่เขาชี้แต่ตัวนี้เนี่ยเขารูปอย่างนี้เขารูปอย่างเงี้ย
นะครับผม เออเขาชี้ตัวนี้ พ่อก็เลยเอาผ่าผม
แต่ 063เนาะ
เนี่ยตัวเนี้ย
เน้นตัวนี้
ต้องกลับหัวด้วยเด้อ
กับหัวก็คือ
กลับไปกลับมากลับไปกลับมานี่แหละ
93
93
ก็ 063 093ก็ได้
0
ค่ะ
หรือว่า930หรือ630ก็ได้ตัวเดียวนี่แหละ
เพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเนาะ
ถ้ามันตีร่างกาก็ FC ก็ระวังด้วยเด้อ
นี่ตีลังกาเด้อผมหมดได้ตีให้เด้อ
ครับ
มันสั่นผมซื้อบ่นี่ <laughs> ลอตเตอรี่บักกำหนึ่ง ตัวนี้แหละ ผมหาบ่ได้เนี่ยตรงๆแบบนี้
ความเป็นยังไงนะเด็กทำยังไงนะ
ไป
เด็กมันลูบนะ
อ๋อ
ผมฝันเห็นแกมาลูบเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยแกบอกอย่างเงี้ย
ครับผม
มากับแม่เขาผู้ชาย
ใช่
สองคืนเนาะโอ้ตกจนย่านเนาะต้องโทรไปหาหลานเนาะมึงเฮ็ดอิหยังวะ
คนลุก คนลุกเลยบ่
โอ้ โทรไปหาน้องพ่นว่ามันก็บ่รับเนาะมันขายลอตเตอรี่เนาะ มันอยู่ไสวะกูฝันแบบนี้มึงแปลให้กูเนี่ยเบิ่งมันก็บ่รับสายเนาะ
คือปกติแล้วถ้าคนไปไถนาหรือว่าไปขุดดินหรือว่าไปกับรถแบคโฮอะไรถ้าเขาไปทำที่นาส่วนมากจะเจอเจ้าของที่
เนาะ
จะตามมาเข้าฝัน
โอ้ยเบิ่งผมขนลุกเบิ่งเนี่ยว่าคือผมขนลุกเลยเบิ่งหนอน
เราจะสังเกตเลยนะครับ นะครับ
คนลุกเลย
โอ้บักนี่ทุกบักนี่ไปนี่จนผมเป็นหยังวะโทรไปหาน้องคนน้องคนมึงเป็นหยังวะน้องคนกูเป็นหยังวะน้องคน มึงมาหากูเนี่ยมันก็บ่รับโทรศัพท์มันขายลอตเตอรี่เนาะ มัน
เป็นผีเล็กหน่อยเนาะ
ผีน้อยมากกับยาย
จะเป็นเด็กน้อย เป็นผีหรือเป็นอิหยังก็บ่จักเด้อ
แล้วพ่อเราทะเบียนรถคันนี้ทะเบียนยังครับ
3961
3961
3961 ทะเบียนรถ
อ่ะพอ 39ก็ตรงกับตัวนี้เหมือนเดิมเนี่ย
ตัวเดียวกันเลย
ก็ตัว
9กับ6
ตัวเดียวกัน
ก็ต้องเรือตัวเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
ส่วนมากเขาจะไปทางลาวเยอะ เนี่ยไปพื้นบ้านนี่
เห็นไหม 3934
ทะเบียนรถจริงๆ 3961
แต่เราตอนนี้เราเน้นรัฐบาลไทยเนาะ
ครับ
ในรัฐบาลไทย
นะครับผม
เนี่ย
เอาแค่
063
063แค่นั้นนะครับผม
063
063 ตัวเดียว
เดี๋ยวมาลุ้น
มันจนเจ้ามือโทรบอกว่าเอ้าไม่เอาตังค์เลยเขาบอกเอ้าใครจะมารู้เนาะวะ
ครับผม
ซื้อเล่นๆเนี่ย มันออกไปแล้วนะ แต่มันสวยนะ63นะ963นะโอ้961นะ
3961 นะครับผมก็
สวยนะ
ถูกเลขจนได้รถคันใหม่เลยนะทุกคน
เป็นทะเบียนรถไถคันนี้รถไถได้มาจากโชคลาภ
สวยจัง 3961
โชคลาภนะครับ
นะครับผม
อ๋อได้มาจากโชคลาภ
เนี่ยครับ
พอซื้อรถไถไปไทยก็มีคนมาบอกเลขอีกนะ
เนี่ยถูกสามตัว
ใช่ครับผมน่าจะเป็น
โอ้
เป็นเจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าที่
ผมว่าเจ้าที่แหละเพราะว่าไม่เคยฝันเห็นในสิ่งเสือเนาะเขาเพิ่นว่าล้างแม่เพิ่นน่ะนะเพิ่นว่าล้างเด้อ
ที่ มาล้างเด้อ
แต่ผู้เฒ่าเลยเฒ่าแห้งอายุประมาณ90แล้วมั้งยายคนนั้น
โอ้ในข้อฝันนี่บอกว่าล้างบนเลยมันบอกครับ
เพิ่น
62เลยเนาะ
62 ล่างเด้อเราว่า
ผีเจ้าที่นะครับมาบอก
เราว่าล่างเด้อเราว่า
เป็นผีเจ้าที่นะครับ ที่มาบอกคือ
พอฝันเห็นแล้วเนี่ยสั่งเอาเลยเด้นี่
อืม
อืม
เขามาส่งเมื่อเช้านี่เอง
ครับผม
อืม
สั่งตั้งโดนแล้วเด้ตั้งแต่ไปดันทีเขาอยู่หันแหละ
อืม
ดันเขาเจ้าแหละ
ครับ
สั่งเขาเจ้า
พอแต่ฝันปุ๊บนี่ตื่นเช้ามาสั่งเลยสั่งลอตเตอรี่เลย
เอา สั่งเลย สั่งเลย
อืมครับ
ฝันเมื่อวันที่วันไหนวันที่6บ่
คือ
ที่5เรื่องที่6นี่แหละฝัน
เรื่องแบบนี้เนาะคือสิ่งที่เราแนมบ่เห็นหรือว่าเรื่องเจ้าที่เนาะถ้าบางสถานที่ถ้า
โอ้
ดุๆหน่อย
ครับ
อาจจะอันตราย
แต่ เราสวมแล้วแต่ไม่ไงนั่นสวมขาวเด้
อืม
สวมขาว สวมชุดขาวมาเลย
ชุดขาวอีกโอ้โห
ชุดขาวมาเลยเลยเรามากับหลานเพิ่น
ครับผม
เราว่า ฟังเอาเด้อเราว่า
ครับ
อยู่น้ำรถนั่นแหละมันว่า อาย่าอยู่มึงได้น้ำรถอันเด้เราว่าเราไปถึงเราสี่ปั๊บเราก็ลูบเด็กน้อยนั่นก็ลูบนั่งอยู่นั่งมองรอรถนั่นนั่งลูบอยู่หั่นน่ะ ลูบไปลูบมาอยู่นั่นสีนี่นี่
เลขอะไรนะที่ลูกอะ
ลูบอ่ะ063
อืม
ลูบตัวนั้นแหละ 063แต่เมื่อเช้าผมดูแล้วตัวนี้เขาส่งเมื่อเช้าผมว่าจะตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้ว9930ผมมันน่าจะมี6ประมาณนี้นะตัดสินใจเอาก็เอาวะ
ข้อมือลูก ยาย ยายแดง อืม
<laughs> แล้วก็เอาไว้เผื่อพลุก
ครับ เดี๋ยวพูดอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ไพลินถือ
โชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ตัวเลขแนวทางนะครับเนาะ
ครับ
โชว์ตัวเลขแนวทางนะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ไพลินหรือว่าพ่อไพลินนี่วงกลมตัวชอบให้ด้วยเนาะมีปากกาแดงไหมมีปากกาแดงไหม
เม็ดเดียว
พี่ที่พันอยู่ไหน
นะครับผมแล้ว62นี่ในความฝันผมบอกว่าเป็นเลขล่างได้บอกพ่อ
เป็นเลขล่างยายเพิ่นบอกว่าล่างเด้อละล่างเด้อละเราว่า
อืม ล่างนี่แหละว่าคือ62เลย
แต่ตัวนี้เราบ่ได้เว้าว่าเขาซี่อย่างเดียวเลยนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อว่าหลานเพิ่นนั่นน่ะนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อ
นี่เด้อนี่เด้อ
แต่ว่า62นั่นยายว่าล่างแล้วล่ะ
ครับผม
เราก็ยึดจึกเลย
ครับ
เราก็แนมไปแนมมาอยู่นะ โอ้แต่เป็นตาย่านเด้
ครับ แล้วอุปกรณ์อาหารคันมี
เรา ชอบ
พอกลมนะวงกลมมาเลย
ชอบวงกลมบ่
บ่ถามได้แล้วแต่ขอจะวงเลย นะครับ
ตัวที่มักเนาะ
มักกับตัวนี้แหละนี่
ตัวที่มา
วงกลมนะ
โอ้
สามตัวสองตัวเน้นๆเลย
นี่แหละ
เน้นๆเลยนะท่านผู้ชม
ตัวนี้แหละ มันมีตัวหนึ่งในใจ <laughs> ชอบอยู่
อืม เดี๋ยวที่บ่ได้เขียนลงมันบ่ครับ เขียนลงซะพอโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้ว ข้างล่างสุดก็ได้จ้ะข้างล่างสุดเลยก็ได้
เอาปากกาแดงนะเขียนหน่อยเขียนลงมีกระดาษที่
เนาะกาแดงเลยเนาะ
ครับ
ว่าครับ
ออกมา
กาแดงเลยเนาะ
ตัวนี้เรียกที่
มักซื้อนะครับ
มีอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่ได้เขียนให้ดู
โอ
อ่า
้
โอ้
เลขขึ้นนี่เลย
จับให้เบิ่งเลยจ้ะค่ะ
ฝังในใจนานแล้ว
56เลขชอบ
ในใจนานแล้ว
ตัวนี้เพิ่มตัวนี้ชอบที่สุดเลย
ชอบตัวนี้
ชอบที่สุด 56
เป็น 59 ได้ไหมคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันครับ
ตัวกันได้ไหมคะ
ครับ ตัวกันเด้อ เอฟซีกะฮู้ซื้อฮู้เฮ็ดเด้อ ปีนซ้ายปีนขวาให้แน่ พอสิได้ค่ากาแฟ หรือว่าค่าผงชูรส น้ำปลา ปลากระป๋องก็ได้ มาม่าก็ได้ พอได้กินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายดอก
ครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็เป็นแนวทางของรัฐบาลไทยนะครับ 17 มกราคม 2568 นะครับผม กับของ
เริ่มต้นเด้อครับเด้อ น้องใหม่เด้นี่ บ่แม่นของน้องเก่าเด้ คนใหม่เด้ ปี 68 แล้วเด้อ
ปีใหม่นะครับ
ผมครับ
น้องใหม่เด้
โอเคครับ นะครับ อ่ะ ก็เนาะ
ครับ ขอบคุณครับผม
สำหรับแนวทางความฝันงวดนี้นะครับผม ยังไงก็ FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภนะครับผม เอา วันนี้ขอบคุณคุณพ่อหลายๆ เนาะครับเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มาเล่าให้